สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้KruNaจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำที่ใช้สระอำนะคะ และคำที่ใช้ อำซึ่งมีไม้หันอากาศ กับมอม้าเป็นตัวสะกด เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องนี้กันนะคะ ไปดูก่อนสิว่าอำกับอำเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะคำว่าอำ ซึ่งมี อำอีกคำหนึ่งไม้หันอากาศกับมอม้าสะกดเนี่ยเป็นคำพ้องเสียงนะคะคำพ้องเสียงก็คือคำที่มีเสียงเหมือนกัน แต่เวลาเขียนเป็นคำ จะมีการเขียนที่ต่างกัน อันนี้เรียกว่าคำพ้องเสียงนะคะอำกับอำเนี่ยเป็นคำพ้องเสียง จะมีทั้งคำที่เป็นคำไทยแท้ และคำในภาษาต่างประเทศนะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจหลักเกณฑ์และวิธีการใช้ ก็จะเกิดความสับสนในการเขียนได้ ก็คืออาจจะทำให้เราเขียนผิดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับหลักวิธีการใช้ ทั้งสองคำนะคะ เราไปดูหลักการใช้คำที่มีสระอำกันก่อนเลยค่ะ การใช้คำที่มีสระอำ ข้อแรกเลยนะคะอำตัวนี้จะใช้เขียนคำไทยแท้ทุกคำ ที่ออกเสียงอำ เช่น กำ ขำ คำ งำ คำเหล่านี้อย่างเช่น ประโยคนะคะ ประโยคที่คุณครูจะยกตัวอย่างประโยคให้เด็กๆได้ดูคำว่ากรรมเนี่ยเราสามารถนำมาแต่งประโยคได้หลากหลายนะคะ อย่างเช่น เขากำของไว้ในมือ หรือคำว่าขำ ก็อย่างเช่นประโยคที่บอกว่า เขาขำเพื่อนที่พูดจาตลก อันนี้คือคำที่เป็นคำไทยแท้ๆ ถัดไป ไปดู คำที่ใช้สระอำกันอีกนะคะ ในข้อที่2เนี่ยบอกว่าคำที่จะใช้อำจะต้องเป็นคำแผลง ต่างๆที่มาจากภาษาบาลี ภาษาสันสกฤตและภาษาเขมร ไปดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำว่าเกิด ภาษาเดิมของเจ้าของภาษาก็คือคำว่าเกิด เราเอามาแผลงใช้เป็นกำเนิด เห็นไหมคะมีสระอำเข้ามาแล้ว ต่อไปคำว่าช้า คำเดิมคำว่าช้า เอามาใช้แผลงเป็นชำระเอามาใส่สระอำเข้าไป อีกคำหนึ่งคำว่าเสียง ภาษาเดิมคำว่าเสียง แผลงมาเรานำมาใช้เราแผลงเป็นสำเนียง สระอำเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะส่วนตัวอย่างอีกคำหนึ่งคำเดิมคำว่าตรวจเราเอามาใช้แผลงเป็นคำว่าตำรวจตำนี้สระอำเข้ามานะคะ นี่คือหลักเกณฑ์ ที่สองนะคะเกี่ยวกับคำที่ใช้สระอำ ต่อไป เราไปดูหลักเกณฑ์อีกหลักเกณฑ์หนึ่งไปดูตัวอย่างประโยคจากเมื่อครู่นี้ที่เป็นคำแผลงออกมานะคะประโยคแรกบอกว่า ป่าไม้เป็นต้นกำเนิดของแหล่งน้ำเห็นไหมลูกคำว่ากำเนิดอยู่ในนี้แผลงมาเป็นกำเนิดนะ เป็นที่ก่อเกิดแหล่งน้ำสายน้ำต่างๆนะประโยคที่สองบอกว่าเราต้องอาบน้ำเพื่อชำระสิ่งสกปรก ชำระที่แผลงมาจากคำว่าชะนั่นเองนะคะประโยคถัดมาประโยคที่สาม สำเนียงพูดของเขาเป็นภาษาถิ่นใต้ สำเนียงอันนี้แผลงมาจากคำว่า เสียง ประโยคสุดท้ายนะคะมาดูตัวอย่างสุดท้ายตำรวจกวดขันวินัยจราจรคำว่าตำรวจนี่แผลงมาจากคำว่า ตรวจ อันนี้เป็นตัวอย่างคำที่ใช้ สระอำในหลักเกณฑ์ที่สองก็คือคำแผลงนะ ถัดมาอันนี้เป็นการใช้คำที่มีสระอำในหลักเกณฑ์ข้อที่3นะคะบอกว่าใช้เขียนคำที่มาจากภาษาอื่นภาษาอื่นในที่นี้ก็คือไม่ใช่ภาษาบาลีไม่ใช่ภาษาสันสกฤตและไม่ใช่ภาษาที่เป็นคำภาษาจากชาติยุโรปนะอย่างเช่นคำว่ากำปั่น กำปั่นนี่ก็เป็นชื่อของเรือชนิดหนึ่ง ความหมายแรกนะคะอีกความหมายหนึ่งกำปั่นก็คือเป็นหีบเหล็กนะลูกอย่างตัวอย่างภาพที่คุณครูให้ดูเนี่ย กำปั่นเป็นหีบเหล็กที่เอาไว้ใส่สมบัติแก้วแหวนเงินทองเนาะเขาเรียกว่ากำปั่น ต่อไปภาพที่คำที่สองนะคะคำว่ากำยาน กำยานก็จะเป็น ยางของต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มันมีกลิ่นหอม เอาไว้สำหรับสูดดมเนาะ ถัดไปคำว่า กำปั่นกำยานเนี่ยไม่ใช่ภาษาจากชาติตะวันตกมันจะเป็นภาษาจากชวาลูกมาลายูคำว่ากำเหงนี่เป็นคำที่ใช้เสียงอำเหมือนกันนะคะ ถัดมาเป็นคำว่ากำมะหยี่ กำมะหยี่ก็จะเป็นคำ ที่หมายถึง ผ้าชนิดหนึ่งที่มีความมันวาว กำมะหยี่เนาะเอาไว้สำหรับตัดเสื้อผ้าได้ให้ความสวยงาม ถัดมาอีกคำหนึ่งที่ใช้สระอำก็คือคำว่าสำเภาสำเภาก็จะเป็นเรือชนิดหนึ่ง สุดท้ายเลยสระอำเหมือนกันนะคะรัมมนารัมมนาจะเป็นเครื่องดนตรี ที่ให้ความไพเราะเอาไว้สำหรับตีนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูซิว่าตัวอย่างจากประโยคที่เราได้คำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะตัวอย่างประโยคแรกบอกว่าเธอสูดดมกลิ่นกำยานเพื่อคลายเครียดอ่ะปัจจุบันนี้ เขาจะใช้กันมากนะคะกลิ่นของเครื่องหอมต่างๆเนี่ยช่วย ให้ คนเนี่ยคลายผ่อนคลายลูกเขาจะใช้ตัวนี้เอามาจุดเนาะจุดไฟเพื่อสูดดมกลิ่นของมันได้ อ่ะประโยคที่สองอ่ะอันนี้ลูกตัวอย่างนะคะนี่คือยางต้นไม้ที่เราเรียกว่ากำยานเนาะ อ่ะประโยคที่สองชาวจีนแล่นเรือสำเภาไปกลางทะเลอันนี้คือหน้าตาของเรือสำเภาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะบรรทุกสิ่งของบรรทุกเรือ ผู้คนได้ สมัยก่อนชาวจีนจะใช้เรือสำเภาอพยพมาจากโพ้นทะเลนะ ถัดไปเรามาดูประโยคที่สามนะคะ ประโยคนี้บอกว่ารำมนาเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงไพเราะนี่หน้าตารำมนา เอาไว้เวลาจะทำให้เกิดเสียงนี้ต้องใช้การตีลูก ข้างบนด้านบนเนี่ยจะทำด้วยหนังเนาะหนังสัตว์เอาเวลาให้เกิดเสียงก็จะตี ตามทำนองตามจังหวะนะ ไปดูที่ประโยคที่สี่ประโยคที่สี่บอกว่าเสื้อผ้าชุดนี้ตัดจากผ้ากำมะหยี่ สีสันสวยงามมันวาวเนาะ อันนี้คือกำมะหยี่แล้วแต่ มันมีหลายสีสันด้วยกันนี่คือตัวอย่างของคำ ที่ใช้สระอำและเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ ที่ไม่ใช่บาลีไม่ใช่ภาษาสันสกฤตและไม่ใช่คำที่มาจาก ชาติยุโรปนะคะ อ่ะนี่คือ คำที่ใช้สระอำนะเดี๋ยวเราไปดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือคำที่ใช้สระอำซึ่งเป็นคำที่มีไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศนะลูกมีไม้หันอากาศกับมีมอม้าเป็นตัวสะกด ตัวที่คุณครูขีดสามารถใส่ตัวอะไรลงไปก็ได้นะคะ แทนลงไปในช่องว่างเนาะอ่ะมาดูที่การใช้คำที่ออกเสียงอำไม้หันอากาศมอม้าสะกดอ่ะข้อแรกเลยบอกว่าใช้เขียนคำที่มาจากภาษาบาลีภาษาสันสกฤตซึ่งคำเดิมเนี่ยเขาจะออกเสียงอะ แล้วก็ตามด้วยมอม้าสะกด เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีคำอะไรบ้างนะคะในที่นี้คุณครูยกตัวอย่างคำที่ใช้สระอำ อำในที่นี้ก็คือมีไม้หันอากาศกับมอม้าสะกดนั่นเองนะคะเด็กๆดูคำแรกลูกคำแรกเนี่ย อ่ะ เห็นไหมลูกหน้าตาแปลกๆเลยมีคอควายมีมอม้าแล้วก็มีจุด ดำๆอยู่ใต้มอม้า อันนี้คือภาษาบาลีสันสกฤตเนาะคำนี้เวลาอ่านไอ้ตรงจุดๆเนี่ย เวลาอ่านเราจะเอามา อ่านออกเป็นเสียงอำเห็นไหมลูกเป็นไม้หันอากาศแทนด้วยไม้หันอากาศ คำนี้อ่านว่าคำพีมีไม้หันอากาศแล้วก็มีมอม้าเป็นตัวสะกด คำพีคำเนี้ยคำในหน้าตาอย่างเนี้ยที่มีจุดกลมๆมีจุดเข้มๆหรือไม่ก็มีวงกลมๆอย่างนี้อยู่ด้านบนเนี่ยเราจะเจอ ในอะไรลูกในหนังสือ เกี่ยวกับพุทธศาสนาหนังสือมนต์หนังสืออะไรต่างๆเราจะเจอบ่อยเนาะเกี่ยวกับพุทธภาษิต อันนี้คือบาลีสันสกฤตเนาะคำนี้ อ่านว่าคัมภีร์ยกตัวอย่างประโยคบอกว่าพระ ไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ในพระพุทธศาสนานี่คือหน้าตาของ หนังสือเกี่ยวกับพระไตรปิฎกคัมภีร์ในที่นี้หมายถึง หนังสือตำราที่ เกี่ยวข้องทางด้านศาสนา ไม่เฉพาะศาสนาพุทธนะลูกศาสนาอื่นก็มีเนาะศาสนาคริสต์ก็ คัมภีร์ ไบเบิล ศาสนาอิสลามก็อัลกุรอาน เกี่ยวกับมันจะเป็นคัมภีร์ก็คือหนังสือเป็นตำราเกี่ยวกับ ทางด้านศาสนาทางด้านโหราศาสตร์ดูดวงชะตาโชคชะตาราศีอันนั้นนะ อ่ะต่อไปไปดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างของคำที่ใช้อำไม้หันอากาศมอม้าสะกดคำที่สองอ่ะหนูดูคำนี้ลูก ใต้มอม้ามีจุดกลมๆอีกแล้วนะคะคำนี้เราเอามาใช้เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอัมเห็นไหมลูกมีไม้หันอากาศมีมอม้าเป็นตัวสะกด คำนี้อ่านว่าอัมพร อัมพรในที่นี้ แปลว่าท้องฟ้าแปลว่าฟ้านั่นเองนะคะยกตัวอย่างคุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูว่า ฝูงนกบินเล่นลมบนอัมพรเห็นไหมคะ ในที่นี้เวลาเราแปลเราก็จะแปลว่า ฝูงนกเหล่านี้มันบินเล่นลมบนท้องฟ้านั่นเองนะคะนี่คือตัวอย่างคำที่ใช้ สระอำซึ่งมาจากบาลีสันสกฤตเดี๋ยวไปดูอีกสักตัวอย่างเนาะตัวอย่างในสองตัวอย่างนี้ก็ยังอยู่ที่คำที่ใช้สระอำไม้หันอากาศกับมอม้าสะกดนั่นเองเด็กๆดูคำนี้ลูก เห็นไหมคะ ใต้มอม้ามีจุดกลมๆอีกแล้ว เวลาเรานำมาใช้เราจะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ กับมอม้าเป็นตัวสะกดคำนี้อ่านว่ากัมปนาทนั่นเองลูกกัมปนาทก็คือเสียงที่มันดังดังมากเลยดังแบบกึกก้องเลยยกตัวอย่างเช่น ฟ้าผ่าต้นไม้เสียงดังกัมปนาท เคยได้ยินใช่ไหมคะเวลาเราฝนตกเนี่ย ฟ้าผ่ามาเปรี้ยงเสียงดังไปไกลเลย อันนี้คือคำว่ากัมปนาทหรือบางทีเราอาจจะได้ยินเสียงที่เขาทำอะไรลูกเสียงระเบิด เวลาคนเขาจะระเบิดหินจากภูเขานะ ก็จะเอาระเบิดไปวางแล้วก็จะกดระเบิดมาเสียงก็ดังสนั่นเลยดังไปไกลเลยก็คือกัมปนาทนั่นเอง ถัดมาอีกคำหนึ่ง คำนี้เป็นคำที่มาจากบาลีสันสกฤตเหมือนกันลูกสังเกตมีจุดดำๆใต้ล่างนะคำนี้เอามาใช้แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอุปถัมภ์นะคะคำว่าอุปถัมภ์คืออะไร คำว่าอุปถัมภ์ก็คือการค้ำจุน การเลี้ยงดูสนับสนุนนั่นเองนะคะลองดูประโยคที่มีคำว่าอุปถัมภ์กันบ้าง คุณครูยกตัวอย่างมาให้ว่าคุณยายอุปถัมภ์เด็กกำพร้าไว้3คน อุปถัมภ์ก็คือเลี้ยงดูนั่นเองให้ความช่วยเหลือดูแลเด็กกำพร้า คำว่าอุปถัมภ์นะ นี่คือคำที่ มีไม้หันอากาศกับมอม้า ซึ่งเราอ่านว่าอัมและเป็นคำมาจากบาลีสันสกฤตนั่นเองนะคะ นี่คือคำที่ใช้อัมในข้อแรกอ่ะต่อไปมาดูคำที่ใช้อัมในข้อที่สองกันบ้างนะคะ บอกว่านอกจากจะเป็นคำที่ใช้อัมนอกจากจะมาจากคำบาลีสันสกฤตแล้ว จะเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศอื่นๆ บางคำอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเอ๊ะไอ้บางคำที่ว่าเนี่ยมันมีคำว่าอะไรบ้างเรามาดูกันเลยลูกอ่ะคำแรกนะคะ คุณครูให้คำว่า number อ่ะ number เนี่ยน่าจะคุ้นหูกันบ้างนะเด็กๆ ใช่ไหมลูกคำนี้มาจากภาษานี้เห็นไหมลูก number number ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ number คืออะไร number ก็คือเบอร์นั่นเอง หมายเลขนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นประโยคบอกว่า ผมพักอยู่ที่ห้อง number one แสดงว่าเขาพักอาศัยอยู่ห้องหมายเลขอะไรลูก one ก็คือหนึ่งเขาพักอยู่ห้องหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะไปดูที่ประโยคข้างล่างกันบ้างลูก ประโยคข้างล่างคำนี้เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน PUMP อ่านว่าปั๊มปั๊ม เวลาเอามาเขียนภาษาไทยเห็นไหมลูก ปอปลาไม้หันอากาศมอม้า แล้วใส่วรรณยุกต์ตรีลงไป อ่านว่าปั๊ม พูดถึงปั๊มนี่เรานึกถึงอะไรเลยลูก บางคนอาจจะนึกถึงไอ้ที่เอาไว้สำหรับดูดน้ำขึ้นมาจากบ่อบางคนอาจจะนึกถึงโอ้น้ำมันไงในที่นี้คุณครูยกตัวอย่าง ให้ดูว่าปั๊มในที่นี้คุณครูยกตัวอย่างเกี่ยวกับน้ำมันนะลูกคุณพ่อไปเติมน้ำมันรถที่ปั๊มใกล้บ้าน อันนี้สองคำนี้คือคำที่ใช้อัมที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกสักสองตัวอย่างเนาะคำนี้คำว่าอะไรลูก อ้าว เห็นไหมลูก ศัพท์เดิมของเขาคืออัลบั้ม เรานำมาใช้เราจะเปลี่ยนเป็นอัลบั้ม เขียนหน้าตาอย่างนี้นะลูก ไม้หันอากาศออ่าง ไม้หันอากาศลอลิง บอใบไม้ ไม้หันอากาศมอม้า แล้วใส่วรรณยุกต์โท อ่านว่าอัลบั้ม อัลบั้มคืออะไร อัลบั้มก็คือที่ที่เอาไว้สำหรับอะไรลูก เอาไว้สำหรับเก็บภาพต่างๆ เอาไว้เป็นที่ระลึกนั่นเอง ภาพถ่ายที่เราถ่ายไว้เนาะ หน้าตามันก็จะมีหลายแบบหลายรูปร่างหลายสีสันนะ นี่คือตัวอย่างประโยค คุณแม่เก็บภาพถ่ายไว้ในอัลบั้มอ่ะ ถัดมาอีกประโยคนึงกิโลกรัม อันนี้เขาบอกว่าภาษานี้มาจากภาษาฝรั่งเศสนะเนี่ย กิโลกรัม หรือกรัมอ่ะไปดูลูกกิโลกรัมนี่ เครื่องชั่งเป็นภาพเครื่องชั่งเครื่องชั่ง อันนี้มันจะมีหน่วยเป็นกรัมเป็นกิโลกรัมตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็คือคุณแม่ซื้อมะม่วง2 กิโลกรัม อันนี้ที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะซึ่งใช้ไม้หันอากาศกับมอม้า เป็นตัว สะกดนั่นเองลูกวันนี้เราได้เรียน เกี่ยวกับคำ ที่ มี ไม้หันอากาศกับมอม้าสะกดนะคะ แล้วก็คำที่ใช้สระ อัมวันนี้เราได้เรียนไปสองเรื่องนะลูกคำที่ใช้สระอัมกับคำที่ ใช้ไม้หันอากาศกับมอม้าเป็นตัวสะกดเกี่ยวกับคำต่างๆ เรียนรู้ทั้งสองเรื่องไปแล้วนะคะเด็กๆหนูอย่าลืม อ่านทบทวนในบทเรียนนะคะอ่านอย่างเดียวยังไม่เกิดประโยชน์ลูกต้องฝึกเขียนด้วยเพราะคำเหล่านี้เป็นคำที่ค่อนข้างยากเพราะไม่ใช่บางทีถ้าคำไทยแท้เนี่ยจะเขียนง่ายแต่คำที่มาจากภาษาต่างประเทศ มันจะเป็นคำที่ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะแล้วเราจะเกิดการเรียนรู้ ที่มากขึ้นนะลูก อย่าลืมนะคะ ฝึกฝนอ่านเขียนบ่อยๆเป็นประจำนะคะแล้วหนูจะกลายเป็นคนที่เก่งเก่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ